สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 19 นะคะเมษายน 2568 ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่24ชี้แนวทางไปปรับใช้นะพี่น้องค่ะเข้ามาเร็วหาเสียงหน่อยนะคะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะพี่น้องจ๋านะคะเนี้ยเพื่อเปิดการมองเห็นหน่อยค่ะพี่น้องค่ะนะคะแล้วก็ดูคลิปให้จบด้วยนะคะพี่น้องนะขอขอบคุณนะคะล่วงหน้าเลยแล้วก็ใครต้องการเช็คนะคะดวงเพื่อเป็นแนวทางนะคะหลังสงกรานต์แล้วดวงจะเปลี่ยนแบบไหนอย่างไรให้ไพ่24ชี้แนวทางหรือจะดูในลายมือลายเส้นก็แล้วแต่ตอนนี้มีโปรนะคะจัดให้อยู่นะคะพี่น้องค่ะนะโปรพิเศษหมดเขตวันสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋านะสำหรับโปรนี้ ว่าอย่างนั้นกันนะสนใจก็ทักไอดีไลน์เข้ามาเลยนะคะเอาละพี่น้องคะเพื่อไม่ให้เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะสายเปย์สายเปย์มีความรู้สึกว่าสบายอกสบายใจนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะแล้วก็เหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่าใจดีใจดีว่าอย่างนั้นนะคะสำหรับราชาถ้วยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องของงานก็ดีค่ะนะคะใครทำงานในวันพรุ่งนี้ ก็ดีนะคะควบคุมงานควบคุมกิจการได้สิ่งที่จะต้องเตือนก็คือเรื่องของความคิดหมกมุ่นคุ้นคิดคิดเองเออเองประมาณนี้แหละนอนไม่หลับนะกังวลทุกเรื่องนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดีอยู่นะคะฉะนั้นพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะอย่าคิดเยอะนะ อย่าคิดเยอะนะคะพี่น้องคะเนี่ยนอนไม่หลับนะพอนอนไม่หลับปั๊บในสุขภาพเราก็จะไม่ดีนั่นเองค่ะเห็นไหมคะสติงผู้หญิงแกร่งนะคะยังไงแล้วไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรคุณก็สามารถที่จะแก้ไขได้ก็คือพี่น้องวันอาทิตย์นั่นเองนะคะแล้วก็จัดการได้ทุกเรื่องนะเพราะฉะนั้นในความคิดเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็สะสมนะคะเกิดความเครียดเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคกับตัวเองนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข5498 5498ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะพี่น้องค่ะนี่หรือได้อะไรแบบเบิ้ลๆเนาะในวันพรุ่งนี้ก็มีโชคมีลาภเข้ามือนะคะโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินโชคดีในเรื่องของมรดกนะคะพี่น้องจ๋ามีโชคมีลาภเรื่องของการเงินถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายมีพันธะมีภาระแต่ว่า ยังคงมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินยังคงมีเครดิตอยู่สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะพี่น้องจ๋านี่ก็คือ6เหรียญแล้วก็ในเรื่องงานก็ยังคงทำงานหนักๆลุยๆเหมือนกันนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์แต่ก็ด้วยความที่เราเป็นคนขยันอดทนก็สามารถที่จะนะคะสำเร็จในงานต่างๆได้เป็นอย่างดีนะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข2 1 6 7 2 1 6 7ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันอังคาร สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะมีเงินเข้ามือค่ะพี่น้องขาเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะ มีโชคมีลาภนะคะขายของดีและก็อาจจะเดินทางออกนอกพื้นที่ไปแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะเห็นไหมคะหรือไปหาหมอตามหมอนัดก็ได้แปดดาบระมัดระวังเรื่องผู้อื่นนะคะติดดาบติดกับนะแต่ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่สามารถที่จะจัดการได้เจอแสงสว่างเจอทางออกนะคะ แล้วก็โชคดีในเรื่องของบริวารคนรักนี่นะคะเดอะซันพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภนั่นเองฉะนั้นไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรก็อย่าได้กังวลนะในวันพรุ่งนี้ก็สามารถแก้ไขได้เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องวันอังคารสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพอีกนิดหนึ่งนะคะกระดูกปวดเนื้อปวดตัวและก็สายตาดวงตานะคะพี่น้องวันอังคาร เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข3 6แล้วก็819 36819ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันสุขภาพไม่ค่อยจะโอเคนะคะพี่น้องจ๋านะสำหรับเดท กระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนนะคะภูมิแพ้อย่างนี้ได้ด้วยนะอันนี้นะคะเกี่ยวกับอาหารเป็นพิษก็ได้นะในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการบุญการกุศลนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีความรู้สึกว่าเย็นขึ้นนิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันพุธกลางวันก็มี ลักษณะของเรื่องของการเงิน นะมีความรู้สึกว่ามีพันธะนะกับ ผู้ใดผู้หนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ พี่น้องคะถ้ายังไงแล้วเนี่ยนะเราก็จะต้องเจรจานะคะถ้ายังไม่มีนี่เราก็จะต้องผ่อนผันไปก่อนหรืออย่างไรเนี่ยนะเพราะว่าขึ้น5เหรียญแล้วก็ขึ้นอัศวินดาบเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าเรามีพันธะอยู่กับผู้นี้หรือผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ยนะแล้วก็มีอำนาจนะ มีอำนาจนะคะมีพลังมีอย่างนี้เลยนะฉะนั้นแล้วถ้ามีในกรณีนี้พี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้นิ่งไว้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋านะอย่าใจร้อนนะคะพี่น้องนะพระฤาษีขึ้นเห็นไหมนะคะนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเรื่องการเงินก็แก้ค่อยๆแก้ไปนะคะพี่น้องค่ะนะยังไงแล้วเนี่ยคิดว่าพี่น้องวันพุธกลางวันก็จะแก้ไขปัญหาได้แน่นอนค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะมาจากเลข เกิดจากการ ทำบุญก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1395 1395ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนนะคะขึ้น The Star The Star นั้นหมายความว่าสิ่งที่เรารอคอยจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมแล้วนะคะพี่น้องค่ะทีละเรื่องนั่นเองค่ะและก็มีความเซ็งเบื่อนะคะเบื่อบริวารแวดล้อมเบื่อคนรักเบื่องานเก่าๆและคิดที่จะขยับขยายนะคะ ขยับขยายในส่วนของงานหรือจะเปลี่ยนงานหรืออย่างไรเนี่ยนะมีความรู้สึกว่า กังวลนะคะแล้วก็ตึงเครียดอันนี้พี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะอันนี้ต้องปรับที่ตัวเองนะอย่าไปรำคาญอย่าไปเบื่อนะคะพี่น้องค่ะนะเห็นไหม ถ้าสมมติเครียดเรื่องเงินเนี่ยนะก็จะมีเงินเข้านะในวันพรุ่งนี้มีคนช่วยเหลือเรื่องเงินมีนายทุนนะคะพี่น้องขานะถ้าขอเครดิตเอาไว้ก็มีโอกาสผ่านสูงนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืน นะฉะนั้นทำตัวเองให้สดชื่นเนาะอย่าเครียดนะคะพี่น้องค่ะนะอย่าเครียดนะ อันนี้มีความเซ็งอย่างเดียวนะพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข17นะแล้วก็49 1749ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าจะเดินทางนะคะเดินทางหรือคิดที่จะเดินทางแล้วก็ไปทำงานนะคะมีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายที่จะทำนะคะก็ให้ทำสักหนึ่งอย่างก่อนนะคะพี่น้องนะแล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อาจที่จะเหมือนกับว่าเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆคนรักนี่ประมาณนี้นะคะนี่คิดถึงหรือประมาณนั้นเลยนะคะพี่น้องจ๋า และก็ให้ระมัดระวัง ในเรื่องของบริวาร จะทิ้งความเดือดร้อนทิ้งพนักงานไว้กับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะพี่น้องจ๋ามีความรู้สึกว่า อาจจะหยุดงานตั้งแต่สงกรานต์นู่นน่ะแล้วก็ยังไม่ได้กลับมานะแล้วเราก็ต้องรับ งานแทนพนักงานแทนประมาณนี้นะคะอันนี้เราต้องวางแผนถ้าเป็นแบบนี้นะ กลับไปที่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นิดนึงนะ ใครที่น้อยๆกับคนรักอยู่ก็มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะขึ้นเลิฟเวอร์นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีเลขนำโชคมาจากไหนเกิดจากการคำนวณของเราเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข8 7 6 5 8 7 6 5ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เรื่องงานเรื่องกิจการดีนะคะ เรื่องของหุ้นส่วนโอเคเรื่องของกัลยาณมิตรโอเคนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากเดินทางนะคะอยากออกจากที่เดิมๆนะพักผ่อนนี่ประมาณนี้สบายใจนะเรื่องของการเงินก็มีเม็ดเงินหมุนเข้ามาละค่ะนะคะรู้สึกว่าพี่น้องวันศุกร์ก็คือโอเคอยู่นะคะโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมครอบครัวนะคะเป็นอย่างดีนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคคือเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข20แล้วก็24 20 24ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันเสาร์ก็มีความรู้สึกว่าหวงแหนนะการเงินเนี่ยนะคะหรือไม่ก็จัดสรรปันส่วนการเงินนะคะออกเป็นสี่กองสี่ส่วนแล้วก็ขี้เหนียวขึ้นนะคะในวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ดั่งใจกับบริวารอาจจะเป็นบุตรหลานนี่ประมาณนี้นะคะมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมซนอย่างนี้เอ้ยทำไมถึงไม่ได้เรื่องอย่างนี้นี่ประมาณนั้นนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ก็อาจจะฉลองนะคะ ฉลองความสำเร็จนะ ในลักษณะฉลองความสำเร็จฉลองมงคลสมรสหรืออย่างไรเนี่ยได้ทั้งนั้นเลยนะคะนี่แล้วก็มีความรู้สึกว่าอาจจะมีเด็กๆนะคะหรือคนรักนะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยประมาณนี้นะคะมีความรู้สึกว่าฉลองความสำเร็จนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าดีนะในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นิดหนึ่งนะคะอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วเหมือนกับเด็กๆนะคะอย่าเป็นเด็กดื้อนะคะพี่น้องวันเสาร์นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจาก เลขที่เราเฝ้าเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4 1แล้วก็13 4 1 1 3ค่ะขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ